ก็กลับมากับดู เอ็ม วี วันนี้
หนึ่งในวงลูกรักของพวกเรา
เอ่อวงวงนี้ไม่ทำไม่ได้ฮะตามมาตั้งแต่ โอ้
ไอ จี วัน
ถ้าถ้านับจริงๆเออใช่เริ่มที่เริ่มไอจีรู้จักไอสาก็นู่นอะตั้งแต่ เอ เค บี อะอะ
อืม
ก็ยันเนี่ยมาถึงเนี่ย ก็ comeback อ่าเป็นมินิบัมที่สี่ของฟิมมี่ ส่วนเพลงก็เพลงไตเติ้ลชื่อ Crazy ทิ้งท้ายมาตั้งแต่หลัง Easy มาหลังโคเชล่ามาที่โดนกระหน่ำนั่นแหละ จากพวกแหละ
ก็เป็นการ comeback ที่เปลี่ยนรูปแบบโลโก้ แล้วก็เหมือนจะเปลี่ยนตัวเพลงด้วยแบบว่าสไตล์
อ่า จริงๆ จริง ๆ จะเรียกว่าเปลี่ยนก็ก็ใช่ เพราะว่ารู้สึกว่าฟิมมี่อ่ะพอดูแล้วมันจะรู้สึกว่า มันจะเปลี่ยนสไตล์ทุกๆบั้มไปเลย ไม่ค่อยซ้ำกันอ่ะ
แต่ว่าที่ผ่านมาคือมันยังเป็นแบบว่ามันคงความเป็นแบบว่าไอ้ลายกระเบื้องของมันอะโลโก้ที่มันเป็นจระเข้
บั้มเนี่ยมันพิเศษตรงที่ว่าโลโก้หรืองาน art อ่ะ ดีนะ ดีกว่าบั้มก่อนๆเยอะเลยบั้มก่อนๆคือมึงมินิมอลไปไหนอ่ะ
อืม
คือมินิมอลมันดีแล้วแต่ว่ามันไม่สวยอ่ะ
ในในบั้มนี้มันจะมีประมาณสี่สี่เพลงมาห้าเพลงสี่เพลงห้าเพลง
อ่าฮะ สี่หรือห้าเพลงอีกเพลงมันจะไม่ได้วะประมาณนั้นมั้งม
มันจะมีไอเพีลงร้อยร้อยแปดร้อยที่ไปแสดงในโคเชล่าแล้วอยู่ในเพลงอยู่ในบั้ม
อ่า มี Crazy มี
ด้วย
มีหนึ่งร้อยหนึ่งแปดร้อยแล้วก็เพียงเปโล Crazy เพลงช้า Crazier
ไปเสียเวลาแล้วเราไปดูเลยดีกว่ายังไม่ได้นี่คือก็เลี่ยงเหมือนกันยังไม่ได้ดูเลยเนี่ยติ๊กตง
เออ คือ
TikTok ก็เลี่ยงเนี่ย
ทำทำไปทำไมวะ
Act like an angel and dress like crazy.
All the girls are yelling, yelling. All the girls are yelling, yelling. All the girls are yelling, yelling. All the girly girls.
Act like an angel and dress like crazy.
Yeah. 내 심장이 강임 넌 씨피알 같이 손대면 like Pikachu. 백만 볼트 전기 is pumping. I'm on a back capacity. Little bit candy sassy. New run 자기를 갱신 내 머릿속은 멈춰로 갔지. 스스로 심판해 매일 적당히 미치려 했지. 몰라 유쾌한 원칙 따윈 제길 난 그런 내 답은 이미 super crazy.
What?
เชี่ยอะไรวะเนี่ย
Act like an angel and dress like crazy. Act like an angel and dress like crazy.
แต่กูชอบท่อนนี้มากเลยนะ
Back in the days 미침에 미치지 못했던 me. 더 이상 내 끌림 앞에 거짓 증언은 않지. 무슨 의미 또 무슨 가치 가는 건 불가능 이젠 더 shit. Yeah, me and my girls 우리 눈이 물 것을 알아도 저 태양의 kiss my 스스로 심판해 매일 적당히 미치
คุณจะพูดอะไรเลยเอาเพลงเนี่ย
<laughs> เพลงเป็นคนบ้าเลยเฮีย
난 그런 짓 내 타입 Make me super crazy.
เดดแอร์ซะด้วย
Act like an angel and dress like crazy. Act like an angel and dress like crazy.
ไอเชี่ยบึงฉวากวะเนี่ย จบละ
LE SSERAFIM.
ก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมติจะบอกว่าเหมือนวงไหนก็ไม่รู้นะ เพราะว่ามันก็คือแผนมันมาตั้งแต่ช่วง Easy แล้วอะ บัมเนี่ยมันคือเตรียมการมาตั้งแต่ ช่วงทำ เอ็ม วี Easy ด้วยซ้ำฟิลมี่มันได้ฟังตั้งแต่ช่วง Easy อะถ่าย เอ็ม วี อะ
ไอ้เฮียเหมือนทำเพลงมาปั่นไอ้อันเนี้ย
เออไม่ยังปั่นเลย
คือมันเป็นเพลง title จริงๆใช่ไหมอันนี้เอาเอาแบบไม่ไม่กวนตีนผมเลย
เพลงเพลง ก็ชื่อบัม Crazy title Crazy
เหมือนทำเพลงมาปั่นแบบว่า แค่ทำมาปั่นเลยไม่ได้ตั้งใจทำแบบไม่ได้หมายถึงว่าไม่ตั้งใจทำเพลงนะหมายถึงว่า
จงใจเลย
จงใจทำออกมาปั่นอ่ะเออ
จงใจเลย
แบบกู กูแต่งแม่งอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยกูทำเพลงเงี้ย
ว่า แต่กูไม่แปลกใจแล้วถ้าเพลงนี้ไปอยู่ในผับอะ
เออแต่มันก็ได้ได้อยู่นะคือ
แล้วแม่งสั้นด้วยแล้วแม่งก็จะ earworm อยู่อย่างเงี้ย
ใช่คือมัน earworm ตั้งแต่ teaser แล้วเว้ย
อ่า
คือมัน earworm มันปูมันปู earworm มานานแล้วอ่ะพอเพลงเต็มแม่งเป็น
ถ้า
earworm อีกจบ
ก็คือ teaser อะ teaser สองมันจะมีตอนท่อนที่มันเต้นอยู่ใต้ในวงในบึงฉวากกันนั่นแหละ
อืม
คือกูติดหูท่อนนั้นมากเลยเราเราชอบมากเลยนะอืมมันฟังฟังได้ไม่รู้สึกตะขิดตะขวงนะแต่
เฉย
เออตอนครั้งแรกตอนเนี้ยครั้งแรกที่ฟังตอนไหนคืออยากเฉยๆ
ๆอืมมันคือมันไม่มีลูกเล่นอ่ะมันเป็น earworm อ่ะ <laughs> ทั้งเพลงเลยอ่ะแบบทั้งเพลงอ่ะแค่แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเพลงมันเป็นตาดาตาตาตาอย่างเงี้ยแค่นี้เลยอ่ะส่วนตัวเป็นคนที่ถ้า earworm ดีก็จะชอบแหละแต่ว่าอันนี้เป็น earworm ที่ ear ตั้งใจ earworm มากๆเกินไปอ่ะ
อ่าแต่อะไรก็เกิดขึ้นได้เพราะอย่าง Magnetic ตอนนั้นก็ไม่โดนเหมือนกัน
เออก็ใช่อาจจะแบบเดี๋ยวก็ไปเกิด side track เหมือนเดิมอะวงนี้ ดีอยู่ในระดับดีแต่ว่าไม่ไม่ได้ชอบขนาดนั้น
เป็นเดี๋ยวไอไม่เปียโรก็ไอ ร้อยแปดนั่นอ่ะเดี๋ยวก็ขึ้นมาเองอะถ้าเอาความชอบตัวนี้ยังชอบไปร้อยแปดพันเรื่องอยู่โอเคก็สำหรับ เพลงไตเติ้ลก็ประมาณนี้ก็คือไม่ถึงกับชอบสำหรับตอนนี้นะสำหรับตอนนี้คือยังไม่ถึงกับชอบแต่ฟังได้อยู่แล้วเพลงเพลงนี้
เอางี้มันมันก็อยู่ที่หูคนเหมือนเดิมที่เราเคยพูดกันตลอดทุกทุกครั้งมันก็อยู่ที่หูคนแต่ส่วนตัวก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นสำหรับเพลงเพลง
อ่า ใช่ อ่า
Crazy แค่นั้น
อืมใช่เพราะว่าใครจะชอบหรือไม่ชอบก็เรื่องของทุกคนอยู่แล้ว ไม่มีใครบังคับใครได้ส่วน
อืม
เอ็มวี
ครับผม
เอ็ม วี ดี ดีตามมาตรฐาน production อยู่แล้ว
เอ็ม วี กวนส้นตีนอ่ะเอาไง เอ็ม วี โคตรกวนส้นตีนเลย
เออเจ้า Crazy สมชื่อตามคอนเซปต์ก็ประมาณนี้สำหรับเพลงไตเติ้ล
ครับผม
เจอกันคลิปหน้า
เอ้ยแอบแอบ spoil ไหม
อืม
ว่าเราจะอาจจะฟัง สี่เพลงที่เหลือสามเพลงที่เหลือ
อ่าถ้ามันตัดเป็นคลิปออกมาได้ก็เดี๋ยวจะ เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน
โอเคได้เลย
อ่า ไปตบแยก